แจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี
คุณเคยได้ยินคำว่าสุพรรณภูมิหรือไม่ ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่าสุวรรณภูมิมากกว่า แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าคำว่าสุวรรณภูมิกับคำว่าสุพรรณภูมิมีความหมายเกี่ยวพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคำว่า สุพรรณบุรี นี่คือปริศนาที่ผมจะพาคุณดั้นด้นเดินทางไกลเพื่อไปค้นหาคำตอบร่วมกัน สุพรรณบุรี ชื่อถิ่นฐานย่านเมืองซึ่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูอยู่ในบริเวณแถบลุ่มน้ำภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย เมืองทองที่เนืองนองไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนพลาวอยู่ทั่วทั้งเมือง ประวัติศาสตร์แห่งเมืองสุพรรณบุรี มีหลักฐานปรากฏจดจานว่า ชื่อสุพรรณบุรีมีขึ้นในช่วงหลังปีพุทธศักราช 1800 ยุคที่กรุงศรีอยุธยามีสถานะเป็นราชอาณาจักรใหญ่ โดยชื่อสุพรรณบุรีมีการสันนิษฐานกันว่าสืบเนื่องมาจากชื่อเดิมนามว่าสุพรรณภูมิ ชื่อรัฐแว่นแคว้นประวัติศาสตร์ของแผ่นดินโบราณแห่งย่านอุษาคเนย์รัฐโบราณที่เคยอยู่ตรงย่านเมืองอู่ทอง รัฐเริ่มต้นของดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งชาวฮั่นบรรพชนคนจีนในสมัยอดีตการมักเรียกขานกันว่ารัฐเจนลีฟู หรือจินหลิน หรือกิมหลิน ซึ่งมีความหมายถึงแผ่นดินทองนั่นเอง
รัฐสุพรรณภูมิไม่ใช่สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนมาตั้งยุคพุทธกาลนะซึ่งเป็นดินแดนที่คุมทั้งหมู่เกาะเอเชียอาคเนย์และผืนแผ่นดินใหญ่ มันเป็นชื่อที่กว้าง เข้าใจไหมฮะแต่สุพรรณภูมิเป็นชื่อของรัฐหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นประมาณช่วงที่ 18-19 ช่วงสมัยกับอโยธยา เข้าใจไหมเรียกว่าสุพรรณภูมิแต่ก่อนนี้สุพรรณภูมิเนี่ยมันอยู่สองฝั่งน้ำสุพรรณบุรี เป็นเมืองใหญ่ยาวพอมาถึงสมัยพระมหาจักรพรรดิเนี่ยต้องการลดความสำคัญเพราะมันเมืองหน้าด่านที่พม่าจะผ่านก็เลย เอาตัวเมืองมาไว้จากฝั่งเมืองสุพรรณบุรีปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วทิ้ง ตัวเมืองทางฝั่งตะวันออกอ่ะออกไปแล้วหลังจากนั้นคนเมืองสุพรรณมันก็อยู่สืบกันมาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เมืองมันอยู่ติดลำน้ำมันก็อยู่เรื่อยควบคู่อยุธยามา จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัด
คำว่าสุวรรณภูมินั้นเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏอยู่บ่อยครั้งในเอกสารของอินเดียโบราณอันเป็นแหล่งที่พ่อค้าอินเดียนั้นเนี่ยจะเดินทางไปค้าขายเพื่อแสวงหาความร่ำรวยหรือโชคลาภนะเป็นดินแดนที่มีนัยยะแสดงถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าสุวรรณภูมิในความหมายตามกล่าวนี้เนี่ยนะฮะเป็นยุคสมัยที่ก่อนหน้ากับสุพรรณภูมิมากมายเลยทีเดียว
สุวรรณภูมิเนี่ยในบ้านเราก็น่าจะตรงกับช่วงยุคที่เป็นยุคเหล็กหรือว่ายุคโลหะซึ่งในดินแดนของสุพรรณบุรีเนี่ยก็ปรากฏแหล่งโบราณคดีในยุคโลหะเนี่ยเป็นเมืองอู่ทองปัจจุบันซึ่งเราเชื่อว่าอู่ทองก็จะเป็นรัฐที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากในพื้นที่ฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เขตที่เป็นเมืองอู่ทองตรงนั้นน่ะมันมีแหล่งที่มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เข้ามา รวมทั้งเส้นทางโบราณสมัยสุวรรณภูมิด้วยมีการสันนิษฐานว่าตรงนั้นอาจจะเป็นที่ที่พระโสณอุตระมาหยุดตอนที่มาเผยแพร่พุทธศาสนาเพราะที่เมืองอู่ทองพบร่องรอยเป็นลวดลายปูนปั้นเป็นรูปของพุทธรูปห่มจีวรที่เป็นริ้วๆแล้วถือบาตรศิลปะแบบอมรวดีของอินเดียซึ่งประมาณพุทธที่10 11 12มันนะใช่ไหมฮะเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นหลักฐานหนึ่งที่พูดถึงความเก่าแก่ของเมืองอู่ทองอ่ะเป็นเมืองท่าที่ในยุคของสุวรรณภูมิทีนี้ก่อนที่จะเกิดเมืองอู่ทองขึ้นเนี่ยตรงนั้นเป็นการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งสมัย 3,000 กว่าปีทำนองนั้นน่ะเข้าใจไหมฮะเนี่ยมันถึงเกิดชุมชนเนี่ยกระจายกันทั่วไปเป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่คุณพบเครื่องมือหินเครื่องมือหินขัดเครื่องมือสำริดเหล็กเนี่ยก็เป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุประมาณสัก 3,000 2,000 ปีเรื่อยมา แต่ตัวอู่ทองเนี่ยความเก่าแก่ในฐานะเมืองเก่าเนี่ยมันก็มีประมาณ 2,000 ปีขึ้นมาแต่ความเป็นเมืองเนี่ยอาจเกิดขึ้นที่หลัง
อันนี้ก็คือแนวของคูเมืองโบราณของเมืองอู่ทองนะคะเป็นแนวทางด้านตะวันตก ซึ่งเป็นแนวที่อยู่จุดที่อยู่ในบริเวณที่เป็นที่ที่สูงที่สุด แนวคูเมืองนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนเป็นรูปวงรี ก็จะวนไปทางทิศใต้แล้วก็ไปเจอกับแนวคูเมืองด้านตะวันออก ซึ่งจะไปชนกับแม่น้ำจระเข้3,000ที่จะไหลเข้ามาเติมน้ำให้กับคูเมืองก็เข้าใจว่าคูเมืองในอดีตเนี่ยอาจจะเล็กแล้วก็แคบกว่านี้แต่นี่เนี่ยเราเพิ่งจะทำการขุดลอกเพื่อที่จะรักษาแนวของคูเมืองเดิมไว้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ
แต่ประมาณเมื่อที่18 19มันมีรัฐร่วมสมัยกันอโยธยาสุพรรณภูมิแพรกศรีราชาใช่ไหมฮะแล้วก็ละโว นครศรีธรรมราชสุโขทัยมันร่วมสมัยกันหมดอ่ะมันไม่มีใครเป็นใหญ่กัน นะพอประมาณพุทธศตวรรษที่20 21นะอยุธยามันก็เริ่มรวมพวกรัฐเหล่านี้มาเป็นราชอาณาจักรโดยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่อยุธยา นี่กษัตริย์ของสุพรรณภูมิอยุธยาแลกเปลี่ยนกันตลอดแต่คนที่กษัตริย์ที่ไปมีอำนาจในอยุธยาจริงๆคือกษัตริย์วงศ์สุพรรณภูมิ
ในระยะแรกของการรวมตัวกันซึ่งมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์ของแคว้นอโยธยาเนี่ยนะแคว้นสุพรรณภูมิเองก็ยังคงมีเจ้านายปกครองของตัวเองอยู่มาถึงสมัยสมเด็จพระรามราชาซึ่งเป็นราชโอรสของสมเด็จพระราเมศวร ในครั้งนั้นเนี่ยเจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระนครินทราชาธิราชซึ่งครองอยู่สุพรรณภูมิเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามายึดครองกรุงศรีอยุธยาได้ นะแล้วก็ สถาปนา พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ซึ่งสายสืบสายสันตติวงศ์นี้เนี่ยเขาก็มักจะเรียกว่าราชวงศ์สุพรรณภูมิ
เมื่อพระมหากษัตริย์ครองอำนาจแล้วมักจะสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ให้เป็นหลักของเมืองเพราะฉะนั้นพระปรางวัดมหาธาตุเนี่ยมีปรางใหญ่เนี่ยอาจจะสร้างขึ้นในสมัยของพระนครินทราชาธิราชก็ได้ เมื่อตอนที่ท่านครองอยุธยาแล้วท่านก็มาสร้างตรงนั้น สุวรรณภูมิมีอยู่ใน หนึ่งจารึกสุโขทัยเป็นชื่อของเมืองในรุ่นก่อนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ หลังจากพระมหาจักรพรรดิแล้วเนี่ยพงศาวดารจะเปลี่ยนเรียกเมืองสุพรรณภูมิว่าเป็นสุพรรณบุรีเพราะมันล่นกำแพงอยู่ฝั่งตะวันตกแล้วนี่
บริเวณนี้นะครับเป็นกำแพงเมืองทางด้านทิศใต้ของเมืองสุพรรณบุรีเก่านะครับ อาจจะเดิมพื้นที่บริเวณนี้คืออาจจะเป็นมีเนินดินคุมทั้งหมดนะครับประมาณปีพ.ศ. 2539 เนี่ยทางกรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งนะครับแล้วก็ในปีพ.ศ. 2540 เนี่ยทำการบูรณะนะครับประมาณความยาวประมาณสัก500 เมตรนะครับเพื่อที่จะ ให้รู้ว่ากำแพงเดิมของสุพรรณบุรีเป็นยังไงนะครับ สันนิษฐานว่าลักษณะกำแพงของเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือมีความกว้างประมาณ4 เมตรนะครับจะก่อด้วยอิฐนะครับแล้วก็สอปูนนะครับส่วนด้านในเข้าไปเนี่ยจะมีทำลักษณะเป็นเอ็นเส้นเอ็นออกไปข้างประมาณ1 เมตรนะครับที่เป็นแนวไว้โดยตลอดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวกำแพงล้มเข้าไปข้างในนะครับ สำหรับที่นี่ก็เป็น สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดของเมืองโบราณสุพรรณบุรีนะครับกำแพงที่เหลืออยู่นะครับ
แดนดินถิ่นฐานย่านโบราณที่มีชื่อเรียกขานกันว่าเมืองอู่ทองในยุคปัจจุบันคือบริเวณที่ตั้งของอำเภออู่ทองอำเภอที่แต่เดิมมีชื่อว่าอำเภอจระเข้3,000และเปลี่ยนมาเป็นอำเภออู่ทองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2485 สืบเนื่องมาจากสาเหตุที่มีเรื่องเล่าขานเป็นข้อสันนิษฐานกันว่าในคราที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จออกตรวจราชการถึงเมืองสุพรรณบุรีและทรงมีรับสั่งถามชาวบ้านที่มารับเสด็จว่าเมืองนี้มีของโบราณต่างๆบ้างหรือไม่ชาวเมืองสุพรรณได้กราบทูลไปว่ามีเมืองโบราณร้างอยู่ในป่าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองสุพรรณเรียกกันว่าเมืองท้าวอู่ทองเพราะเนื่องมาจากที่ในอดีตมีพระเจ้าอู่ทองเสวยราชอยู่ที่เมืองนั้นมาก่อนต่อมาเกิดโรคห่าลงมากินเมืองผู้คนล้มตายกันไปเป็นจำนวนมากมายพระเจ้าอู่ทองจึงพาผู้คนไพร่พลที่รอดตายหนีโรคร้ายย้ายไปสร้างราชธานีใหม่ในนามของกรุงศรีอยุธยาทำให้ชื่อนคราอู่ทองต้องเลือนลางจางหายหมดความสำคัญลงไปในที่สุด จำเนียนการผ่านพ้นจนกระทั่งถึงยุคที่ขุนสุพรรณธานีในอำเภอจระเข้3,000ต้องการจะย้ายที่ทำการอำเภอซึ่งแต่เดิมตั้งอยู่ในบริเวณริมลำน้ำจระเข้3,000มาตั้งอยู่ยังที่ใหม่ตรงบริเวณตลาดท่าพระยาจักรซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันกับที่ตั้งของเมืองอู่ทองในสมัยโบราณ ทำให้มีการลื้อฟื้นชื่ออู่ทองเมืองเก่าการต้นตำนานของแผ่นดินสุพรรณภูมิให้กลับมาสถิตสถาพรอยู่คู่กับนครแห่งนี้อีกครั้ง และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ดลให้ชื่ออู่ทองในปัจจุบันนี้กลับมามีสถานะเป็นอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นเขตการปกครองของจังหวัดสุพรรณบุรี ท้องทุ่งคุ้งน้ำศาสตร์ของแผ่นดินโบราณแห่งย่านอุษาคเนย์รัฐโบราณที่เคยอยู่ตรงย่านเมืองอู่ทองรัฐเริ่มต้นของดินแดนสุวรรณภูมิซึ่งชาวฮั่นบรรพชนคนจีนในสมัยอดีตการมักเรียกขานกันว่ารัฐเจนลีฟูหรือจินหลินหรือกิมหลินซึ่งมีความหมายถึงแผ่นดินทองนั่นเอง
รัฐสุพรรณภูมิไม่ใช่สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนมาตั้งยุคพุทธกาลนะซึ่งเป็นดินแดนที่คุมทั้งหมู่เกาะเอเชียอาคเนย์และผืนแผ่นดินใหญ่มันเป็นชื่อที่กว้าง เข้าใจไหมฮะแต่สุพรรณภูมิเป็นชื่อของรัฐหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นประมาณช่วงที่ 18-19 พวกสมัยกับอโยธยา เข้าใจไหมเรียกว่าสุพรรณภูมิแต่ก่อนนี้สุพรรณภูมิเนี่ยมันอยู่สองฝั่งน้ำสุพรรณบุรี เป็นเมืองใหญ่ยาวพอมาถึงสมัยพระมหาจักรพรรดิเนี่ยต้องการลดความสำคัญเพราะว่าเมืองหน้าด่านที่พม่าจะผ่านก็เลย เอาตัวเมืองมาไว้จะฝั่งเมืองสุพรรณบุรีปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมแล้วทิ้ง ตัวเมืองทางฝั่งตะวันออกอะออกไปแล้วหลังจากนั้นคนเมืองสุพรรณมันก็อยู่สืบกันมาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เมืองมันอยู่ติดลำน้ำมันก็อยู่เรื่อยควบคู่อยุธยามา จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัด
คำว่าสุวรรณภูมินั้นเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏอยู่บ่อยครั้งในเอกสารของอินเดียโบราณอันเป็นแหล่งที่พ่อค้าอินเดียนั้นเนี่ยจะเดินทางไปค้าขายเพื่อแสวงหาความร่ำรวยหรือโชคลาภนะเป็นดินแดนที่มีนัยยะแสดงถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าสุวรรณภูมิในความหมายตามกล่าวนี้เนี่ยนะฮะเป็นยุคสมัย
ภูมิมีอยู่ใน หนึ่งจารึกสุโขทัยมันชื่อของเมืองในรุ่นก่อนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ หลังจากพระมหาจักรพรรดิแล้วเนี่ยพงศาวดารจะเปลี่ยนเรียกเมืองสุวรรณภูมิว่าเป็นสุพรรณบุรีเพราะมันล่นกำแพงอยู่ฝั่งตะวันตกแล้วนี่
บริเวณนี้นะครับเป็นกำแพงเมืองทางด้านทิศใต้ของเมืองสุพรรณบุรีเก่านะครับอาจจะเดิมพื้นที่บริเวณนี้คืออาจจะเป็นมีเนินดินคุมทั้งหมดนะครับประมาณปีพ.ศ. 2539 เนี่ยทางกรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งนะครับแล้วก็ในปีพ.ศ. 2540 เนี่ยทำการบูรณะนะครับประมาณความยาวประมาณสัก500 เมตรนะครับเพื่อที่จะ ให้รู้ว่ากำแพงเดิมของสุพรรณบุรีเป็นยังไงนะครับ สันนิษฐานว่าลักษณะกำแพงของเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือมีความกว้างประมาณ4 เมตรนะครับจะก่อด้วยอิฐนะครับแล้วก็สอปูนนะครับส่วนด้านในเข้าไปเนี่ยจะมีทำลักษณะเป็นเอ็นเส้นเอ็นออกไปข้างประมาณ1 เมตรนะครับที่เป็นแนวไว้โดยตลอดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวกำแพงล้มเข้าไปข้างในนะครับ สำหรับที่นี่ก็เป็น สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดของเมืองโบราณสุพรรณบุรีนะครับกำแพงเมืองที่เหลืออยู่นะครับ
แดนดินถิ่นฐานย่านโบราณที่มีชื่อเรียกขานกันว่าเมืองอู่ทองในยุคปัจจุบันคือบริเวณที่ตั้งของอำเภออู่ทองอำเภอที่แต่เดิมมีชื่อว่าอำเภอจระเข้3,000และเปลี่ยนมาเป็นอำเภออู่ทองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2485 สืบเนื่องมาจากสาเหตุที่มีเรื่องเล่าขานเป็นข้อสันนิษฐานกันว่าในคราที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยา
ที่ก่อนหน้า กับสุพรรณภูมิมากมายเลยทีเดียว
สุวรรณภูมิเนี่ยในบ้านเราก็น่าจะตรงกับช่วงยุคที่เป็นยุคเหล็กหรือว่ายุคโลหะซึ่งในดินแดนของสุพรรณบุรีเนี่ยก็ปรากฏแหล่งโบราณคดีในยุคโลหะเนี่ยเป็นเมืองอู่ทองปัจจุบันซึ่งเราเชื่อว่าอู่ทองก็จะเป็นรัฐที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากในพื้นที่ฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เขตที่เป็นเมืองอู่ทองตรงนั้นน่ะมันมีแหล่งที่มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เข้ามา รวมทั้งเส้นทางโบราณสมัยสุวรรณภูมิด้วยมีการสันนิษฐานว่าตรงนั้นอาจจะเป็นที่ที่พระโสณอุตระมาหยุดตอนที่มาเผยแพร่พุทธศาสนาเพราะที่เมืองอู่ทองพบร่องรอยเป็นลวดลายปูนปั้นเป็นรูปของพุทธรูปห่มจีวรที่เป็นริ้วๆแล้วถือบาตรศิลปะแบบอมรวดีของอินเดียซึ่งประมาณพุทธที่10 11 12มันนะใช่ไหมฮะเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นหลักฐานหนึ่งที่พูดถึงความเก่าแก่ของเมืองอู่ทองอ่ะเป็นเมืองท่าที่ในยุคของสุวรรณภูมิทีนี้ก่อนที่จะเกิดเมืองอู่ทองขึ้นเนี่ยตรงนั้นเป็นการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งสมัย 3,000 กว่าปีทำนองนั้นน่ะใช่ไหมฮะเนี่ยมันถึงเกิดชุมชนเนี่ยกระจายกันทั่วไปเป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่คุณพบเครื่องมือหินเครื่องมือหินขัดเครื่องมือสำริดเหล็กเนี่ยก็เป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุประมาณสัก 3,000 2,000 ปีเรื่อยมา แต่ตัวอู่ทองเนี่ยความเก่าแก่ในฐานะเมืองเก่าเนี่ยมันก็มีประมาณ 2,000 ปีขึ้นมาแต่ความเป็นเมืองเนี่ยอาจเกิดขึ้นที่หลัง
อันนี้ก็คือแนวของคูเมืองโบราณของเมืองอู่ทองนะคะเป็นแนวทางด้านตะวันตก ซึ่งเป็นแนวที่อยู่จุดที่อยู่ในบริเวณที่เป็นที่ที่สูงที่สุด แนวคูเมืองนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนเป็นรูปวงรี ก็จะวนไปทางทิศใต้แล้วก็ไปเจอกับแนวคูเมืองด้านตะวันออกซึ่งจะไปชนกับแม่น้ำจระเข้3,000ที่จะไหลเข้ามาเติมน้ำให้กับคูเมืองก็เข้าใจว่าคูเมืองในอดีตเนี่ยอาจจะเล็กแล้วก็แคบกว่านี้แต่นี่เนี่ยเราเพิ่งจะทำการขุดลอกเพื่อที่จะรักษาแนวของคูเมืองเดิมไว้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ
แต่ประมาณเมื่อที่18 19มันมีรัฐร่วมสมัยกันอโยธยาสุพรรณภูมิแพรกศรีราชาใช่ไหมฮะแล้วก็ละโว นครศรีธรรมราชสุโขทัยมันร่วมสมัยกันหมดอ่ะมันไม่มีใครเป็นใหญ่กัน นะพอประมาณพุทธศตวรรษที่20 21นะอยุธยามันก็เริ่มรวมพวกรัฐเหล่านี้มาเป็นราชอาณาจักรโดยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่อยุธยา นี่กษัตริย์ของสุพรรณภูมิอยุธยาแลกเปลี่ยนกันตลอดแต่คนที่กษัตริย์ที่ไปมีอำนาจในอยุธยาจริงๆคือกษัตริย์วงศ์สุพรรณภูมิ
ในระยะแรกของการรวมตัวกันซึ่งมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์ของแคว้นอโยธยาเนี่ยนะแคว้นสุพรรณภูมิเองก็ยังคงมีเจ้านายปกครองของตัวเองอยู่มาถึงสมัยสมเด็จพระรามราชาซึ่งเป็นราชโอรสของสมเด็จพระราเมศวร ในครั้งนั้นเนี่ยเจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระนครินทราชาธิราชซึ่งครองอยู่สุพรรณภูมิเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามายึดครองกรุงศรีอยุธยาได้ นะแล้วก็ สถาปนา พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ซึ่งสายสืบสายสันตติวงศ์นี้เนี่ยเขาก็มักจะเรียกว่าราชวงศ์สุพรรณภูมิ
เมื่อพระมหากษัตริย์ครองอำนาจแล้วมักจะสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ให้เป็นหลักของเมืองเพราะฉะนั้นพระปรางวัดมหาธาตุเนี่ยมีปรางใหญ่เนี่ยอาจจะสร้างขึ้นในสมัยของพระนครินทราชาธิราชก็ได้ เมื่อตอนที่ท่านครองอยุธยาแล้วท่านก็มาสร้างตรงนั้น สุวรรณ
แจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณ โบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี
คุณเคยได้ยินคำว่าสุพรรณภูมิหรือไม่ ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่าสุวรรณภูมิมากกว่า แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าคำว่าสุวรรณภูมิกับคำว่าสุพรรณภูมิมีความหมายเกี่ยวพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคำว่า สุพรรณบุรี นี่คือปริศนาที่ผมจะพาคุณดั้นด้นเดินทางไกลเพื่อไปค้นหาคำตอบร่วมกัน สุพรรณบุรี ชื่อถิ่นฐานย่านเมืองซึ่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูอยู่ในบริเวณแถบลุ่มน้ำภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย เมืองทองที่เนืองนองไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนพลาวอยู่ทั่วทั้งเมือง ประวัติศาสตร์แห่งเมืองสุพรรณบุรีมีหลักฐานปรากฏจดจานว่าชื่อสุพรรณบุรีมีขึ้นในช่วงหลังปีพุทธศักราช 1800 ยุคที่กรุงศรีอยุธยามีสถานะเป็นราชอาณาจักรใหญ่ โดยชื่อสุพรรณบุรีมีการสันนิษฐานกันว่าสืบเนื่องมาจากชื่อเดิมนามว่าสุพรรณภูมิ ชื่อรัฐแว่นแคว้นประวัติ